พี่น้องรับทราบแล้วนะครับว่าตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบวันในโรงพยาบาลชั้นสิบสี่แปลงร่างมาเป็นนักโทษวิกฤตเจ็บป่วยหนักผมวิเคราะห์พี่น้องเห็นภาพแล้วครับว่าถ้าหมอเขียนลอยๆไว้เอาตัวรอดหมอเอาตัวรอดสายราชทัณฑ์และรัฐมนตรีติดคุกแต่ถ้าหมอเขียนยืนยันว่าจะต้องนอนโรงพยาบาลพวกนี้รอดเพราะหมอยืนยันมาแล้วก็ไม่ป่วยจริงหมอติดคุกและหลังจากนั้นแล้วเข้าสู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันเมื่อวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์ปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเข้าสู่ภาคสองครับพี่น้องการพักโทษมีอยู่สองเงื่อนไขนั่นคือพักโทษกรณีปกติที่เป็นไปตามพรบราชทัณฑ์ปีหกสิบมาตราห้าสิบสองและเป็นการพักโทษกรณีพิเศษนักโทษคนนี้ไม่ได้เอาเงื่อนไขพักโทษกรณีปกติแต่เอาเงื่อนไขพักโทษกรณีพิเศษและการพักโทษกรณีพิเศษมีสามกรณีเท่านั้นหนึ่งเจ็บป่วยสองพิการสามอายุเกินเจ็ดสิบปีและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เจ็บป่วยไม่มีทางเพราะก่อนหน้านี้เขาพยายามสร้างข่าวเรื่องเจ็บป่วยหนักป่วยหนักป่วยหนักแต่พี่น้องคงรับทราบอยู่แล้วว่าการเจ็บป่วยเนี่ยมันป่วยหนักจริงๆต้องนอนติดเตียงรักษาไม่หายต้องมีคนดูแลตลอดเป็นไตวายที่ต้องล้างไตเป็นสมองฝ่ออัลไซเมอร์เป็นมะเร็งระยะลุกลามเป็นเอดส์ระยะสุดท้ายดังนั้นคนนี้ไม่เป็นหรอกงั้นเอาเจ็บป่วยมาพักโทษมันจึงไม่ได้ในส่วนเรื่องพิการก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าต้องตาบอดพิการทางสายตาหรือพิการทางความเคลื่อนไหวเช่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาจึงเอาเงื่อนไขเจ็ดสิบปีและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พี่น้องได้ยินไหมครับรัฐมนตรีทวีบอกว่าคนให้คะแนนเก้าคะแนนนะพี่น้องผมบอกไว้เลยว่างานนี้ไอ้คนให้คะแนนเก้าคะแนนและคณะอนุกรรมการในการพิจารณาพักโทษกรณีพิเศษมีโอกาสติดคุกสูงมากครับพี่น้องผมจะให้พี่น้องทำหน้าที่ตัดสินด้วยสามัญสำนึกของพี่น้องผมจำได้หมดเลยสิบข้อเนี่ยเขาบอกว่าประเมินได้เก้าคะแนนคะแนนเต็มข้อละสองคะแนนสิบข้อคือยี่สิบคะแนนพวกเราคนปกติเนี่ยได้สองคะแนนทุกข้อสิบข้อก็คือยี่สิบคะแนนแต่นักโทษคนนี้ได้เก้าคะแนนแสดงว่าข้อละหนึ่งคะแนนจะมีอยู่ข้อนึงได้ศูนย์คะแนนและพี่น้องมาร่วมให้คะแนนกับผมนะฮะเอาให้ครบสิบข้อเลยเดี๋ยวประเมินคะแนนร่วมกันเลยให้ทวีสอดส่องได้ฟังด้วยประชาชนให้คะแนนกี่คะแนนข้อที่หนึ่งกินข้าวได้ไหมถ้ากินข้าวได้ได้สองคะแนนนะนะถ้าต้องมีคนช่วยช่วยพยุงป้อนได้หนึ่งคะแนนถ้ากินไม่ได้เลยได้ศูนย์คะแนนกินข้าวได้ไหม พี่น้องให้กี่คะแนน สองนะโอเคข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง ใส่เสื้อผ้าได้ไหม ให้กี่คะแนน สองแล้วนะ ข้อที่สามเดินไปเดินมาได้ไหม เห็นเดินตลอดนะ ให้กี่คะแนน สองคะแนนข้อสามแล้วข้อที่สี่เดินขึ้นและลงบันไดได้ไหม ได้ก็ได้สองคะแนน ข้อที่ห้าลุกจากเตียงได้ไหมโอ้ ห้าแล้วนะพี่น้อง ข้อที่หกล้างหน้าแปรงฟันได้ไหม ข้อที่เจ็ดอาบน้ำได้ไหม ข้อที่แปดใช้ห้องน้ำเช็ดก้นอะไรได้ไหม ข้อที่เก้ากั้นขี้ได้ไหม หรือว่าใส่แพมเพิร์สซ้อนไว้อยู่ ข้อที่สิบกั้นเยี่ยวได้ไหม เฮ้ยพี่น้องประเมินเท่าไหร่อย่างเงี้ย พี่น้องยังประเมินยี่สิบคะแนนเลยไอ้คนประเมินเก้าคะแนนเตรียมตัวติดคุกแล้วพี่น้อง เพราะพี่น้องนึกภาพหลักการประเมินคะแนนการประเมินความช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มันต้องเป็นการประเมินแบบถาวรระยะยาวพี่น้องจะไปเอาคนเกิดอุบัติเหตุและนอนพักแล้วมาประเมินคะแนนแน่นอนตอนเกิดอุบัติเหตุอาจจะทำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ แต่หลังจากพักฟื้นแล้วอาการดีขึ้นก็ทำสิ่งเหล่านี้ได้เขาจัดอยู่ในกลุ่มคนป่วย คนที่อายุเกินเจ็ดสิบปีช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มันต้องเป็นสิ่งเหล่านี้ติดต่อกันแบบระยะยาวไปเลยไม่ใช่ออกมาเดินตัวตรงดิ้วรับหุ่นเส้นอย่างนี้ไม่ได้พี่น้องดังนั้นการประเมินคะแนนก็จะเป็นอีกหนึ่งในเงื่อนไขที่คนเขียนสกอร์คะแนนและคณะอนุกรรมการพิจารณาการพักโทษกรณีพิเศษมีโอกาสติดคุกสูงครับพี่น้องครับและผู้รู้เห็นเป็นใจด้วยคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็ติดคุกครับพี่น้องและสุดท้ายผู้ลงนามคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ติดคุก